อันจึงนอน
เปิดภาพมากก็เห็นท่านว่าหน่อย
นอนกินนม
กินนม
อืม อืม จ้ากิน
จับเกิลเพิ่นว่าอยากว่ากับเกิลจับเจอ
กับกู กินกิน
ได้กินเห็นว่า
เพิ่นเห็นแต่เพิ่นเพิ่นเห็นรูปเพิ่นแต่ยังน้อยเพิ่นว่าอื้ออื้อเพิ่นสิใส่ตัวเองพี่ได้ปะลุงเอ้ย
โอ้มันจักเนาะ
อื้ออื้อ
ไปเจอเพิ่น
เอ๊ะ แล้วเพิ่นกำลังหมีบหั้นเด้กำลังอั่น
คานแล้วนี่นะ
บ่ทันได้คลานดอกกำลังนอนหมีบนอนขว่ำหั้นเด้
ความความได้
กำลังขว่ำ
ความพลิกไปพลิกมานะ
อือแก้มมันตูนอยู่
เงยคอ
นี่ว่ะ
นี่ถามเพิ่นว่าไผอื้ออื้อเพิ่นว่าสิใส่ตัวเอง
เออเออ
เออว่าหำว่าหำบ่วะ
มันเบิดนุ่มแล้วแม่มันจ่อยแล้วมันกินยำยำก็ถือเลยมันจ่อยเพื่อจะตั้งตัวได้ฉัน
เออเออ
โอ้ยส่ำนี้ก็ถือว่า ใครแน่อยู่ได้ตะกี้จ้อยอีหลีเนาะ
มันนุ่มเบิดแล้วมันบ่กินนุ่มยัง
เห็นแต่หัวนี่ยังว่าสมส่วนอยู่ สม
เกาไหน ไม่นั่นกอดอาจจะเข
ฝนก็ยังรินอยู่บ่ลุงเอ้ยแต่ว่ารินบ่แห้งเท่าเก่าแล้วล่ะเริ่มสิเบิด
อันนี้เอ้ยว่าเขาคันแล้วอ่ะพ้นจะเก่าเขาคันละแดด
นกเขาโอ๊กกู้กู้กู้อยู่เด้
กุ๊กกู้กุ๊กกู้กู้กุ๊กกู้กู้
ป้าหลอดไฟหลอดเหนียวมาเปลี่ยนใหม่แจ้งขนาด
หมูแห้ง
สว่างแห้งอีหลี
เลื่อมตา
พี่น้อง
ผู้เดืองจางผม
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครัวเฮาก็สิเปื้อนได้จักหน่อยเด้อปะลุงเด้อ
นางยังไม่ได้อาบนะ
ค่ำมืดแล้วว่าสิให้พ่อลุงหลีไปสอนก็เขาเฮ็ดเวียกจนค่ำเพราะบ่มื้ออื่นพู้นแหละ มื้อหน้าสิแล้วไวอยู่เนาะ ไปหาสอนกุ้งมาก้อยคันสิได้มื้อนี้ก็ฝนตกแน่ อากาศก็หนาวฟังเบิ่งมื้ออื่นอากาศ ฝนคือสิบ่ตก เมนูง่ายๆช่วงฝนตกนี่ปะลุงเอ้ยตอนนี้ฝนก็ยังตกลงมาบ่หยุดเลยคิดว่าสิหยุดแล้วช่วงนี้ ตกลงมาอีกคือเก่าเนาะจ้ะ เมนูข้าวผัดผัดเองจ้ะผัดใส่ไข่ข้าวผัดใส่ไข่สู่เด็กๆกิน นี่แหละ ผัดเองกับมือแซ่บๆได้พี่น้องเอ้ยซึ่งสิผัดใส่ไข่ก็แซ่บ
สวัสดีป่าลุ
สบายดีป้า
ดูพี่น้องที่
ง
ลุงสบายด
สาวสาวเขียวแรง
ี สบายดี แม่จับบ่บ่ให้แม่จับเนี่ยมาอีกนิด
มาเรียกมาสิ
ผู้เพิ่นสิตักเองเพิ่นเพิ่นแซ่บบ้างไหมแม่ตักให้มา
มาซีมกัน เสียมั่ง
แซ่บอยู่ มันเหาะได้เลย
หายังก็
เป้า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 
ข้าวแรงพี่น้องเอ้ยมีหยังก็กินไปซะก่อน
ก็จะเกิดบ่
ทอดหมูเค็มดิ
กินอะไรกับเขา
ปนเฮ็ดจะบ่กินดิ
สวัสดีป่าลุง
ผู้คนเฮ็ดกินอยู่บ่ได้
ชิมมึง
กินเอาแล้วจะเป็นไง แซ่บคือเก่าอยู่
แซ่บอยู่บ่ผัดมือ แซ่บอยู่บ่
ข้าวผัดคันไผอยากแซ่บต้องกินกับ
เข้มเนี่ย เนี่ย
น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
ก็เข้มละอ่ะ
แซ่บมาอีกยำมาอีกอีก ยำมาอีกเลยยำมาอีก
เข้มเป็นเกลือ
สบายดีพี่น้อง
เที่ยวก็อีกแม่เอง
ข้าวผัดเกลือ
เมื่อว่าอันนี้
โอ้คือว่าเขาไปกินนะ
งงไหมทอดหมูเกลือ
เอาข้าวผัดเกลือนะฮะ ผูกฟังฮะไม่เห็ดผู
น้องเขาคิดว่า
เขาบอกอันนี้
อืม แซ่บบ่ฮะบ่แซ่บยกเมื่อคืนก็แซ่บอืมโห ยอดยอดยอด
ไปเรียกเลยไปหาหยังมันเนาะ ไปเบิ่งละครได้ผมแบบ
อืมบุตรบุตรละครไปกัน
ไปจอบเบิ่ง
อ่ะแซ่บแซ่บยกมือขึ้นยกมือขึ้น อืมแซ่บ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 
เออ เออ
อืม ชอบบ่
เออ
อืม
เนี่ยมึงคือผมบ่แบบแบบ บ่โตนะ กินไก่ของข่อยบ่นี่
เออ
ของเจ้าบ่นี่
ก็ห้ามห้ามกัน
เออ
ต้องห้ามเลยห้ามจัง ลุงกินขมับอีกแล้วยาเคี้ยวรสชาติเลยเด้อ
มันยุ่งนะ หลักเสียบเอาเสียบเอา
ยุ่งบ่ย่านคนเนาะ
ยุ่งออกแล้วพ้นยุดเหมือน ยังไปปล่อยอยู่เด้อ นั่ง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 ลงขันอยากแสบนะ อยากกินยัง กินหมูนะ
บ่ได้
หมูเค็มนะลูก เค็ม
เออ
กินข้าวผัดนี่แหละมันดำมันดำเค็ม
เออ
นี่คือเกมในของเรา
มันบ่ได้แซ่บลูกมันบ่แซ่บบ่กินกะยาลูก
กินกับกินกับข้าวผัดแล้วก็กินกับอันนี้นะแค่
อืม
เบิ่งเบิ่งไม่ใช่ฮักของแหงจ้ะ
เรื่องข้าวผัดมัน
อันนี้กินกับ
อ่ะพัด
กินไก่นี่นะเค็มเยอะ
บอก
เป็นแต่นางหมู
อยากเห็นตีไก่ลูก
นุ่งมันกัดเอีย เดี๋ยวมัน ยังของเขาเองอ่ะ
พัดหมอหนึ่งไปได้เลย
เบ็ดหรือบ่เบ็ดเนาะ
เนี่ย
เจ้าเบิดหรือบ่เบิดเบิดใช่ป่ะเนาะ
เบ้อ มันจะมีอย่างอื่นนะ
เป็นยุบอยู่ไป
มันจะพอกินอยู่เด้
ทำสบู่ไปอยู่แมวสบู่เบิด
เลยใช่ใช่ปูยังอื่น
อาม่านี่อาม่าพักกับมัน เปิ่งเฮ็ดนะมามึงดู
เอาแตงมาดู
มันยุ่งยุ่ง
ยุ่งทำไม
อืม
ต้องคิดทางหนาแน่นึงโอ้ตบมือยุงโอ้ตบยุงโอ้
อืม ต้องว่าเรายุ่งสิดื้อ
บังทางนั้น ไปทางใด
ที่เกิดติดยุงกินกับแกงมาสิ
ไม่จากนี้ไหมครับ
เออมันอะไรกินกับแตงแซ่บนะ
ครับเปิดมาจากนี้
นี่กลับมาไหม
นะครับ
ไปทางใดตั้งไว้ที่อ่ะ กับหนึ่งพักพอกเนี่ย
เอายังข้างในเหรอครับโอ้บุกนี่ครับพ่อ
เอาพัก
เบิ่งมาชิมมันก่อน
พักยังไงบูดเนาะ ตุกเค้กก็ได้ พักมาแล้วอ่ะ
อืม ให้กันเลยอยู่
กิน กินเยอะผัก มันจะกินกินอยู่แล้ว
ไม่ถึง
อืมมันบูดนะ บูดนี้ กินผู้
ไม่ได้หายตุบ่
อืม
ใส่ในทางมันแข็งว่ะ
ทางน้ำแข็งกับบู
บ่ว่ามันอบ
อันพอได้ได้ใส่สบู่น้ำห้าม
อืม
ยันทำพลาดไปห้าไปพลาดเขาจะสบู่ด้วย
บุกขนมยาไปเลยค่ะยังเสือ
ใบชะบูเอื้อยมาซื้อจ้ะนะ มันลงไปชะบูเนี่ยมันขึ้นมา
อืม
จะยุ่งกับเขาปะ
อืม
โมแมนดอกแผนการคนมัน
เผ็ดใช่ป่ะ
อืมมือมันแล้วไม่เห็ดใช่หมู <laughs> จักดีอะ น่า
อยู่หาหาหา
อืม
บ่อยากมาติดมือ
สิบปีสามปีบ่เห็นสิลูกนะลูก
เขาเขาอันอันเขายังจะกินอยู่ไหม
บ่ ใช้ขึ้นมาจ้ะ แต่ยังประมาณไม่ได้
น้องหมูกับเข้มสิเบิ้งที่หมูกับ
เอ็ม
เออคือใส่เกลือแท้
เธอหิวเขาแน่จ้ะ
ไป ข้าว ต้องใช้ลง
เพิ่งอะไร เพิ่งอะไร
ใส่เกลือช้องเสือ
เออมาให้ไปเฮ็ดเครื่องรังจุ
หมูบ่ได้มาเกลือเลยเนาะ
ใส่ลงใส่เกลือช้องเสือเอาไปหามา
เฮ็ดบ้านลุงกินมาให้
เอาหมูแต่เขามานะเขาเอามาทอดนะ
น่ะคนมากเลย
เขาห้องบ่อน เขาคันบ่อนนี่
มันตกข้างบนมันจะแปะ
คนเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดนะ
มันเก่าเลย
เดือนเก้า เขาเล่าเดือนแปดใช่หรือเปล่าเดือนเจ็ดเขา
เนาะ ยุงกัดได้ลูกเด้อ มาเด้อยุงกัดเด้อมาเร็วมาเร็ว
ไปสอบมึงนางเลย
อืมไปส่งมึงยังบ้า อืมติ๊กเกอร์ลูก ติ๊กเกอร์อะไรนี่ โอ้บังคับบ่เบิดเข้าไป
ปลา
อืมขึ้นมา
อืมมันอย่างเข้ม เข้ม
จิกแล้ว
โย โยเข้มได้อ่า ยอดแก้ว
ผัดแล้วค่ะ
หานี่
เอานิ้วยางเข้าไปเลย
ฟังได้บ่
ผู้ให้กองเกาะกองเกาะอีกแล้ว
ใช้ได้ลูกอยู่ตั้งเปื่อนเด้อ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ อืมโอ้ย เดี๋ยวมาจับผมคันพ่อใหญ่อันนี้ผู้ไปเบิ่งผู้ขี้ขี้ล่างผู้ไปขี้ล่างจับขี้ล่าง
แล้วไปอีกมือหนึ่ง แล้วไปอีกพักหนึ่ง
อืม
ไปเตรียมโตขึ้นเฮือน
ไปเช็ดมือล้างมือให้มันก่อน มันบายมันนะหาไปเลย ไปเพื่อนลูก
มาล้างมือมา หยิบไปยังมาเลย
อุ้ย ตกแล้ว
อืม
จะไปเต้นอยู่เทิงร้าน
อืม ห้องขี้ดื้อห้องชั้นว่าเน่าเป็นไง
ล้างมือ จะเปื้อนหรือว่าล่างเลย
อืม ฝนตกเปียกเปื้อนแน่ลุงเอ้ยมีแต่กินข้าวแล้วก็เขาไปหลินในเฮือน
เปื้อน เฮ็ดเฮ็ดเอาไว้กันยุงอันนี้ไว้กันยุง
ยุ่งกับลายอยู่เนาะ เสียงเขียดกับห้องฉะนั้น
ล้างไม้บาดนึง ล้างดีๆสองมือจุ่มหนึ่งข้างนะมา ไปเช็ดมือวันนี้ลงไปเช็ดมือเพตาโลไปผู
พี่เพชรโลพี่
ไปเช็ดมือไปแล้ว
เพชรโลลงมา
ว่าจะไปตลาดนะมื้อนี้ว่าสิซื้อหมูไปว่าสิไปซื้อหมู
ว่ามันเปื้อนเนาะ
อืม
มันเพิ่นคายอยู่บ่
สภาพหนทาง เปียกเปื้อนก็เลยบ่ได้ไปมัน
ให้มันแห้งใครอยู่ว่ามันลายกาย
ลงตลาดก็บ่ได้เข้าบ่ลุงเอ้ย กินตามมีตามเกิดนั่นแหละ
ลง
เล็กน้อย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อปะลุงเด้อขอบคุณหลายที่ไป
พี่น้อง
มาเบิ่งมาชมสบายดี